9 คู่รักคนบันเทิงเข้าพิธีวิวาห์อัปเดตเดือนกันยายน 2568 เรียกได้ว่าช่วงต้นปี 2568 วงการบันเทิงอบอวลไปด้วยกลิ่นอายความรัก เมื่อคู่รักคนดังทยอยจูงมือเข้าประตูวิวาห์เริ่มต้นชีวิตคู่ในบรรยากาศสุดโรแมนติกจะเป็นคู่ไหนกันบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยค่ะเริ่มกันที่นางเอกสาวสายหวานอ้ายสรัลชนา ที่ควงเจ้าบ่าวนักธุรกิจมาร์คบุญปวีณเข้าพิธีแต่งงานสุดอบอุ่นเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2568 หลังคบหาดูใจกันมานานพักใหญ่ โดยมีเพื่อนๆทั้งแวดวงไฮโซ เพื่อนคนบันเทิงร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น 2 ออมอัทธนียาและเอวราวุธที่จัดงานพิธีฉลองมงคลสมรสอย่างยิ่งใหญ่เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 ณ เดอะริสคอลตันกรุงเทพ ท่ามกลางแขกทั้งในและนอกวงการบันเทิงแน่นงาน 3 น้ำกัญญ์กุลณัชกับเจ้าบ่าวนอกวงการเต ที่จัดพิธีแบบจีนผสมไทยอย่างสวยงามเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2568 พร้อมสินสอดอลังการ โดยมีทั้งสองครอบครัวและแขกผู้มีเกียรติมาร่วมแสดงความยินดีมากมาย 4 วูดดี้ วุฒิธรและโอ๊ตอัครพล หลังจากจูงมือจดทะเบียนสมรสไปเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2568 ทั้งคู่ก็ได้จูงมือจัดงานฉลองมงคลสมรสในวันที่ 22 มีนาคม 2568 ณ พารากอนฮอลล์ โดยเนรมิตพื้นที่กว่า 5,000 ตารางวา ให้เป็นดินแดน Wonderland of Love พร้อมปิดท้ายด้วย After Party จากศิลปินในวงการที่มาร่วมให้ความบันเทิงมากมาย 5 เป็นอีกหนึ่งงานแต่งแห่งปีที่อลังการสุดๆ สำหรับคู่รักคนดังหมอสองนพรัตน์และออนสมฤทัยที่ได้จัดพิธีฉลองสมรสพระราชทานเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 พร้อมด้วยสินสอดสุดอลัง 6 คุณแม่สุดแกร่งแพทณปภาก็จูงมือหนุ่มรุ่นน้องพีชานนท์ทำบุญแต่งงานเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความรักเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2568 ที่วัดราชบพิตรโดยมีครอบครัวและเพื่อนสนิทมาร่วมแสดงความยินดี 7 เป็นอีกหนึ่งงานแต่งที่ทุกคนรอชมสำหรับงานแต่งของนางเอกสาวแต้วณฐพรกับไฮโซประไนพรประภาเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2568 โดยช่วงเช้าเป็นพิธีตามประเพณีไทยและช่วงบ่ายเลี้ยงฉลองมงคลสมรสซึ่งงานนี้ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเจ้าสาวสวยทุกชุดจริงๆและหลังจากนั้นทั้งคู่ยังได้จัดงานฉลองมงคลสมรสกันอีกครั้งที่ไร่องุ่นสุดหรูที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี 8 วิวาห์หวานชื่นอีกคู่สำหรับพระเอกหนุ่มสายรักธรรมชาติอเล็กซ์เรนเดลที่ควงแขนแฟนสาวนอกวงการเจนนี่จัดงานแต่งสุดอบอุ่นเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2568 ณ โฟร์ซีซั่นโฮเทลแบงคอกหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 7 ปีและต่อมาได้จัดงานร่วมฉลองวันวิวาห์อีกครั้งท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกริมทะเลจังหวัดกระบี่เรียกว่า fulfill ใจให้บ่าวสาวสุดๆเพราะทั้งคู่รักทะเลนั่นเอง 9 หลังจากที่พระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุและแฟนสาวโฟมเบญจมาศเข้าพิธีแต่งงานอย่างเรียบง่าย เป็นงานภายในเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ณ เดอะไรซ์ หลังจากคบหาดูใจกันมานาน 10 ปี ต่อมาวันที่ 11 มกราคม 2568 ทั้งคู่ก็ได้จัดงานฉลองวิวาห์อีกครั้งที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งงานแต่งที่กู๊ดไวบ์มากๆ